สวัสดีครับ เต็นท์บรรทุกดีครับผมอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็วันที่ 11 แล้วครับ อาทิตย์ที่ 11 ปี 69 เดือนมกราคมนะครับ มาครับ วันนี้จะบอกว่าโละสินค้าหรือเปล่าก็ประมาณนั้นละกันนะ ด้วยราคาด้วยแล้วก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับ บรรทุกดีก็ ตัวผมก็ขายรถส่วนมากก็จะขายเน้นตามสภาพนะ เน้นตามสภาพ รายงานแจ้งตามความเป็นจริงนะครับ ตามหน้างานเลย มาครับ เริ่มคันแรกเลยละกัน คันนี้เป็นล็อกกี้นะครับล็อกกี้คันนี้เป็นเครื่อง 6BD 1 ฝาดำนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมนะ เบรกจิฟฟี่ ตัวนี้เป็นยาง 900 นะครับ หัว ไม่ผุนะครับ หัวภายในค่อนข้างที่จะครบนะ ภายใน ประมาณนี้นะ จะพาไปเร็วสักหน่อยหนึ่งนะ พาไปเร็วสักหน่อยหนึ่ง เครื่องเกียร์กาวเดิมนะครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีนะ คัสซีไม่ผุนะครับ สีไม่สวยเฉยๆ คัสซี ขนาดถังน้ำประมาณ 6,000 ลิตรนะครับคร่าวๆนะ 5,000 ถึง 6,000 ลิตร น่าจะประมาณ 5,000 ลิตรเนี่ยแหละครับ ไม่มั่นใจ ขับใช้งานปกตินะครับ ระบบน้ำต้องได้ไปไล่เองนะ ไล่ระบบเองแต่ถังไม่รั่วครับ เพราะว่าผมขึ้นไปดูด้านบนนี่ถังมันยังมีน้ำขังอยู่เลย ตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่าเอกสารไม่มีนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะ มีแค่เอกสารประมูลนะครับ เอกสารประมูล ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ไม่ได้เล่มทะเบียนมานะ ตัวนี้ ดูดอกยางนะครับ ดูฝั่งนี้ นี่ครับ ถังลม 160,000 บาทนะครับ ขาย 160,000 บาท คันนี้ 160,000 บาท รับได้ก็โทรมานะครับ รับได้ก็โทรมา ถ้ารับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะครับ คันนี้หัวยาว เหลือคันเดียวนะครับ คันสุดท้าย รถ ขับใช้งานปกตินะครับ ขับกลับมาจากขอนแก่นนะครับ ขับกลับมาจากขอนแก่น สองคันนี้มาจากที่เดียวกันนะครับ ศูนย์สร้างทาง เอ้ยไม่ใช่ คันนี้ศูนย์สร้างทางครับ คันนี้มาจากขอนแก่นเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้จะเป็น อะไร ศูนย์ป้องกันสาธารณภัยขอนแก่นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยขอนแก่น ใช่ ตัวนี้เป็นดัมนะครับ เครื่อง 6BD ฝาขาว ตัวนี้ 6BD ฝาขาว คัสซีเกียร์อะไรดีหมดนะครับ ขับนิ่มๆกระบะดัมยกได้ปกตินะครับ คันนี้ ขับใช้งานปกติ ใครชอบคลาสสิกสายคลาสสิกก็มาดูนะครับ มาเอาไปเลย สายคลาสสิกมาเอาไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลมดูดนะ ลมดูด ไปเก็บงานเอานะครับ เก็บงานเอาตามสภาพนะครับรถ ราคาที่ผมแจ้งไปทุกคันไม่มีแบตเตอรี่นะ ไม่มีแบตเตอรี่ คันนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ เอกสารเล่มทะเบียน มาหมดแล้วนะครับ อยู่กับผมหมดแล้ว นี่เครื่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตา ลูกค้าบางท่านโทรมา ขับกลับ กรุงเทพได้ไหม ขับกลับ ระยองได้ไหม คือแบบมันก็ผมไม่รับประกันนะครับ อยากขับก็ขับได้ <laughs> ผมไม่รับประกัน คันนี้ราคาผมขาย 85,000 นะครับ รับได้ค่อยโทรมานะ ถ้าราคาสูงไปก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคอมเมนต์ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมแจ้งตาม ประมาณนี้แล้วกัน เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ 85,000 บาทนะครับคันนี้ 6BD ฝาขาว คันนี้ ตัวนี้เป็นกระเช้านะ ตัวกระเช้าจากสายตาผมก็ยังสวยดีอยู่นะ ไล่ระบบเอานะครับ ไล่ระบบเอา ผมจะยกกระเช้าลงแล้วนะ ถ้ายังไม่ไปทั้งคัน หลังจากคลิปนี้ผมจะยกลงแล้ว ผมจะแยกกระเช้าขาย หรือไม่ก็จะเอากระเช้าไปวางรถ ตัวรถที่มันรุ่นใหม่กว่านี้หน่อย ตัวนี้มีขาหลังนะครับ ตัวนี้มีขาหลังกระเช้า ตัวนี้มันติดมากับตัวนี้รู้สึกจะเป็น TL หรือเปล่า ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยนะครับ เป็นเครื่องร้อย สภาพเครื่องก็ถ้าไล่ระบบเนี่ยมันยังไงมันก็ติดนะครับสำหรับผมนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยได้มานานแล้ว คันนี้เอกสารรออีก30วันนะครับ อีก30วันเอกสารมา อีก30วันนะครับ เอกสารมา ผมเอา 125,000 บาทครับคันนี้ 125,000 บาท ยาง700ขอบ16นะครับ700ขอบ16แถมรองเท้าด้วยแถมรองเท้าด้วย ตรงงานใครก็โทรมานะครับ ถ้าแพงก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรเยอะแยะ <laughs> คันนี้เป็นเครื่อง 6BB นะครับ 6BB 145 แรง เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้ขับกลับมาจากลำปางนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเชื่อหรือเปล่า ขับกลับมาจากลำปางนะครับคันนี้เป็นยาง900นะครับ ยาง900ดอกยางอะไรยังดีอยู่นะครับ ยังสวยอยู่เลย พวกเครื่องหลายๆเครื่องพวกปั๊มต่างๆก็ยังอยู่นะครับ ไปไล่ระบบเอานะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะทั้งหมดเลยสภาพนี้เลย สภาพนี้เลยนะครับ ใครจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับ เอาไป 100,000 บาทครับคันนี้ 100,000 บาท 100,000 บาท คันนี้ LK 500รถใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เหลืออยากให้มันสมบูรณ์ก็เอาไปไล่ระบบเอานะครับ ไล่คำว่าไล่ระบบของผมก็คือเรื่องของบูชลูกปืนอะไรพวกนี้ก็ไปจัดการเอาแต่รถขับใช้งานได้ปกตินะครับ สตาร์ทก็ยกของยกมันยกเลยได้เลย คันนี้เอา 230,000 บาทครับ 230,000 บาท คันใหญ่อยู่นะครับคันใหญ่อยู่นะเป็นเครื่อง 6BG นะครับ จอห์นเดีย รถตักคันนี้ ตอนนี้กำลัง ทำครับ ก็เลยยังไม่อยากลดราคา เพราะว่าได้ลงทุนแล้วคันนั้น130คันนี้ก็ยัง รอเก็บรายละเอียดครับได้ลงทุนแล้ว ถ้าใครสนใจยังไงก็กิ้งก้างมาเลยครับกิ้งก้างมาเลย ตัว เทรลเลอร์คันนี้ผมเพิ่งวางนะครับนี่ยังไม่เสร็จดีนะครับเดี๋ยวกำลังเก็บรายละเอียดให้นะ กำลังเก็บรายละเอียดให้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดี เครื่องดีเกียร์ดีนะคันนี้ FK 455H คันนี้เป็นเครื่อง 6D14 นะครับ160แรง 6D14 คันไหนที่อยู่กับผมนานผมก็จะ ทำครับ ทำ เพื่อให้มันเผื่อมันตรงงานกับท่านใดครับเผื่อมีคนหา คันนี้ถ้าเสร็จสมบูรณ์ คำว่าเสร็จสมบูรณ์ของผมก็คือ ระบบไฟใช้ได้ รถขับได้ระบบหางยกได้ปกติ ขึ้นรถได้นะครับผมจะทำตัวเกี่ยวพวกเกี่ยวโซ่เกี่ยวสลิงให้ด้วยนะครับด้านข้าง คันนี้ถ้าเสร็จสมบูรณ์ผมขายอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับรวมแบตเตอรี่นะครับเอกสารเล่มทะเบียนมีครบนะครับ ราคา 250,000 นี่ก็คือลูกค้าจัดการโอนเองนะครับไม่เกี่ยวกับ ทางผมนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมแจ้งกันเลย 250,000 บาท สภาพยางก็ใช้ได้อีกนานครับสภาพยาง ยาง900ครับผมยาง900สภาพแพผมว่า ขึ้นพวก70สบายครับพวกนี้70สบายเลย หางเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นกระบอกไฮดรอลิกไฟฟ้า24โวลต์เดี๋ยวผมทำให้ เสร็จผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง มาถึงคันนี้ คันนี้เป็น ftr 240นะครับ ผมว่าถึงจะปั้นแต่ด้วย ผมทีมงานน้อยครับ ตอนนี้ ไม่ค่อยอยากพึ่งพาใครละเหนื่อย ทำได้เท่าที่ทำ ภายในก็ค่อนข้างครบนะครับ เอาเป็นว่าสายปั้นแล้วกันนะครับสายช่างสายปั้นนะครับสายซื้อไปใช้อย่างเดียวก็มองข้ามไปแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ต้องซื้อไปนะครับมันจะมีคำถามเยอะ ให้สายปั้นเขาเอาไปปั้นก่อนแล้วค่อยตามไปดูที่สายปั้นเขาปั้นเสร็จนะครับ ส่วนผมก็จะชอบรายงาน ว่ารถสภาพเป็นแบบไหน แล้วค่อยซื้อขายกันนะครับเพราะรถมือสอง มันมีปัญหาอยู่แล้วครับ คัสซีก็ประมาณนี้นะครับนี่คัสซี เครื่องกาวเดิมนะครับเกียร์มีครบนะเขาถอดลงเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเกียร์นะครับ เครื่อง240นะครับ ตรงรุ่นบ้านเราคันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยว่าคันนี้นะ ผมเพิ่งมาวัด ไม่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ ไม่มั่นใจ ผมมาวัดช่วงล้อมอยู่ที่3 เมตร 65นะครับเป็นช่วงดัมนะครับช่วง F นะครับคุณไม่ต้องไปเขียนแบบนะ ถ้าคุณจะเอาไปทำดัมเนี่ยช่วง F แท้เลยครับนี่ ช่วง F แท้เลย คุณเอาไปเก็บคัสซีเอานะครับ คุณเอาไปเก็บคัสซีเอาเลย รถสเปคนี้ทำดัมเสร็จอะไรเสร็จก็อยู่นู่นนะครับ600,000 กว่า 600,000 บวกอยู่แล้วครับ240หน้าตึกโรโบคอปตัวนี้ กล่องอะไรอยู่ครบหมดนะครับผม ไม่ต้องห่วง รถสภาพไม่เคย โดนชนมานะไม่เคยโดนมาแต่หัวมีผุอยู่แล้วครับ พวกหัวพวกอะไรมีผุแต่ว่าภายในยังอยู่ครบนะครับ สายปั้นก็มาเอาไปแล้วกัน ซื้อได้ค่อยว่ากันนะครับ ซื้อไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอานะครับผม คันนี้ผมขายอยู่ 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาท ตัวนี้เขาใส่มาใหม่นะครับนี่ สีใหม่เลย คันนี้3ใบปัดนะครับ3ใบปัด ตัวนี้หัก เอกสารรอ30วันครับ 250,000 บาทนะครับคันนี้ 250,000 บาท เกียร์มีครบนะครับเกียร์มีครบเกียร์วางอยู่ตรง นู้นครับ โอเคครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถาม 0816702993 นะครับผมเพิ่มเบอร์โทรผมเข้าไปในช่อง ID Line นะครับทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับก่อนเดินทางเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ